สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรา
โฮงานมาฮาก่อน
กับช่วง
Regency
วันนี้เรามา react อะไรแม่
อิงล็อต Around the World อันนี้เป็น อี พี สองแล้วที่ไปทัวร์ ยู เอส เอ กันจ้า
จาก อี พี หนึ่งที่เขาบินมากำลังแบบถึงใหม่ๆกำลังแบบจอยๆ
landing
landing landing ตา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  landing ตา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 
ก็ดิ้นมาที่พื้นไปเลย
เหมือนกันนะ
เออเรานานเหมือนกัน
อี พี สองรอนาน
ปัจจุบันคือเขากลับไทยแล้วป่ะ
กลับมาแล้ว
อ่ะเราไปเลยแม่แม่
ไปละ
เลยจ้ะ
ไปเลยจ้ะไปเลยจ้ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
น้องหมา
อุ้ยสวยเวอร์
เอ้าเอ้าพี่ฟ้าทำอะไร
อ๋อขับรถไอ้นี่รถรถเลื่อนเออรถราง
เอ็นดูเอ็นดูคนตกใจ
อิงฟ้าชาล็อต สวยมาก
ชาลอตค่ะทริปนี้นะคะพวกเราอิงล็อตก็ได้มาทัวร์ที่ทุกคนรู้นั่นแหละว่าเราได้มาทัวร์คอนเสิร์ตที่
เหมือนไปเที่ยว
จริงๆความรู้สึกอ่ะมันตื่นเต้นเนาะแต่พอเรามาถึงได้รับการต้อนรับสิ่งแรกเลยที่เราเห็นที่นี่ก็คือการต้อนรับของแฟนคลับแฟนที่น่ารักมากๆเอาจริงๆอะเหมือนเขาเขา nice มาก nice กว่าที่เราคิดอะตอนแรกพี่ฟ้าแอบกลัวนะว่าแบบว่าเฮ้ยเราอะได้มาเจอต่างชาติครั้งแรกอะแฟนคลับจะเหมือนกันไหมการพูดคุยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่คือจริงๆคือน่ารักแบบอีกแบบหนึ่งคนละแบบก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออตลอดทั้งทริปของเรา
แล้วพี่ฟ้ายิ้มแป้นเลยอะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้มีเซอร์ไพรส์ขึ้นจอที่อะไรนะ Times Square เราก็รู้ว่าแบบโอเคมีแต่เราไม่ได้คิดว่าจะเยอะขนาดนี้เพราะว่าด้วยด้วยความที่เราเป็นคนเอเชียแล้วเราก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองตรงที่ว่าเหมือนแบบคือคนธรรมดาคนหนึ่งจะมีแฟนคลับที่อยู่อีกซีกโลกหนึ่งเขาไม่เคยเจอเรามาก่อนเออ feel นั้นนะคะก็พอเรามาถึงเราก็ได้มีการเหมือนแบบอาจจะยอมรับว่าการเดินทางค่อนข้างที่จะเพลียนิดนึงเพราะว่าค่อนข้างที่จะไกลสิ่งแรกที่เราต้องปรับเลยก็คือ
time zone ปะ
ได้แต่ว่าต้องพึ่งยานิดนึงก็คือเมลาโทนินพอเริ่มเริ่มเริ่มชินก็เริ่มโอเค
ดูถึงขั้นพึ่งยาเลยเหรอ
ยานอนหลับเหรอ
เวลามันเปลี่ยนด้วย
อืม
น่ารักมากเลย
feel ซอยๆอ่ะ
จริง คนดังอ่ะจริงปะอ่านี้ไงที่เราดู อี พี ที่แล้วใช่ไหม
นี่แล้วเขามีแบบว่าเป็นปิกนิกเซอร์ไพรส์ด้านหลังด้วยนะน่ารักมากๆเลย ถือว่าเป็นวันแรกที่เรามา ยู เอส เอ ได้น่าแบบ
แล้วเขาไปถึงเขาไม่พักเลยอ่ะ
ใจ
จริง
ทีเดียวนะจ๊ะ
โอ้โห
เหมือนแบบทำงานเลยอ่ะ
จริงแต่มันก็น่าสนุกนะ
อืมก็จริง
สวัสดีค่ะ
ชาล็อตเหมือนแอเรียลมาก
ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ที่
จริง
Chinese Theater นั่นเองนะคะ
อันนี้มันมีพีหนึ่ง
เออนี่พี่หนึ่งเลย ที่เราดูกัน
น่าจะเป็นรอยเท้าของดาราฮอลลีวูดต่างๆ ที่เขาแบบได้รางวัลก็จะเห็นประทับกันเต็มเลยเห็นปะที่เป็นดาวๆซึ่งมันก็จะเยอะมากๆอุ๊ยเมื่อกี้เขาบอกว่าเราสวย นะ
อือหือ
อื้อหือ
ก็สนุก
แซ่บสุด
จริงๆมันเป็นสถานที่ที่เราอ่ะ
ไม่แปลกใจที่เขาบอกว่าสวย
ก็ไม่เคยเห็นเอาจริงหนูอ่ะก็ไม่ค่อยได้รู้จักหรอกว่าดาราแต่ละคนเป็นใครเราไม่ได้แบบเป็นเป็น
จริง
วันหนึ่งวันหนึ่งต้องมีดาวของเราอยู่บนนั้นนะ
สายแบบ คิดคิดแต่ว่ามันก็ไกลเกินเอื้อมแหละโหขนาดนั้นก็คือนะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นสถานที่ตัวอย่างที่
มันต้องเป็น ดาราฮอลลีวูดใช่ไหม
อืม
ทำให้เราได้รู้จักไลฟ์สไตล์ของ แอล เอ มากขึ้น ก็ได้มีการแบบไปเที่ยวชมนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่หนูประทับใจคืออะไรรู้ปะที่เนี่ยมีมะม่วงที่เป็นแบบเขาเรียกว่า
โอเค
อ่าอ่าอ่า
แบบของไทย
แล้วพี่ฟ้านางชอบกินมะม่วง
ก็ ทานได้เหมือน
อ่า
มาก
รู้สึกว่าแบบคูลดีนะคะ
ใช่
ต่อมาก็เตรียมตัวที่จะไป คอนเสิร์ต
อะไรอะลูก
เจอเด็กปะ
เด็กหรือหมาหรืออะไรนี่
คอนเสิร์ตแรกที่เราไปก็คือที่เซียโตร ใช่ไหมเซียโตรนะ
ใช่
ให้พูดด้วยให้พูดบ้างยังไม่ได้พูด
คะ
อ่า
เอ็นดู
แบ่งแบ่งแบ่งพูดบ้าง
แต่เริ่มต้นคลิป ก็รู้สึกดีใจที่มีแฟนๆมาต้อนรับกันอย่างอบอุ่นก็เหมือนที่ อย่างที่บอกเห็นในทวิตเตอร์ต่างๆเขาก็เฝ้ารอที่จะเจอพวกเราที่แบบ
เอ็นดู
จากประเทศไทยคือเชื่อว่าเขาเองก็คงอยากเจอเราที่ประเทศไทยแต่คือเขาไม่ได้มีโอกาสได้ไปอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของเราที่แบบเออเราจะได้มาที่นี่อะไรเงี้ยก็มาเจอเขาแถมยังได้มาเออเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็ได้มาเที่ยวแบบเป็นในตัวด้วยอะไรเงี้ยการใช้ชีวิตก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นรู้สึกว่าอยู่ได้ใช้ชีวิตได้
นก
มีเซอร์ไพรส์ด้วย
กับแฟนคลับเออ
ตอนแรกรู้ไหมว่าจะมีเซอร์ไพรส์อันนั้น
ไม่รู้หนูไปถึงหนูจะถ่ายรูปแล้วเขาก็ให้นั่งอยู่นั่นแหละจะนั่งอะไรจะถ่ายรูปจะเดินไปไหนก็ไม่รู้ไงจนแบบโอเคนั่งสักพักเขาก็พูดคุยแล้วก็เห็นว่ามีเครื่องบินแต่ก็ไม่ได้เห็นว่ามันเขียนว่าอะไรจนกระทั่งแบบเพ่งมองดีๆมันก็แบบเอ๊ะมันเหมือนในที่เขาแบบขอแต่งงานอะเคยเห็นเฉพาะที่แบบขอแต่งงานหรือไม่ก็ศิลปินเกาหลีที่แบบเขาจะชอบมีเซอร์ไพรส์มาให้อะไรก็ไม่คิดว่าจะทำ
อ๋อ เพราะว่ามันไกลมากเลยมั้งมันเลยแบบไม่ค่อย
อืม
ใจดีใจ
เห็นตัวหนังสือป่ะ
เป็นเซอร์ไพรส์ที่ใหญ่ที่สุดป่ะที่แบบ ตั้งแต่มีมา
ดูดิ
นี่ไง
Welcome to ยู เอส เอ อิงฟ้า and Charlotte
เขาบินขึ้นสูงเกินเนาะ
<coughs> น่าจะใช่
สำหรับพี่ฟ้าคือพอไปถึงเราเห็นเหมือนเป็นที่ปิกนิกที่เขาทำไว้เป็นขนาดย่อมๆให้เราได้นั่งอะไรเงี้ยเราก็เอ๊ะทำไมเขาถึงไปตั้งปิกนิกไว้ตรงกลางแดดมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่คิดว่าแบบเออคงให้นั่งเล่นเฉยๆถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยแต่พอเราไปถึงปุ๊บก็มีเขาก็บอกให้เราอะดูบนท้องฟ้าซึ่งเราก็เห็นป้ายเขียนว่า Welcome to ยู เอส เอ อิงฟ้าชาล็อตอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อืมยิ่งใหญ่มากอ่ะ
น่ารัก
ไม่เคย
เออ
แสดงว่าเป็นแฟนคลับที่นู่น
moment แบบนี้
ใช่
ทำให้
ที่เป็นการ
แฟนคลับที่นู่นทำให้
เขาเรียกว่าโชว์พลัง
ฮ่อเปย์สุด
support บนท้องฟ้ามันยังไม่มีไงซึ่งมันบอกเราก็เลยแบบตกใจแวบแรกคือที่เราเห็นก็แอบแบบน้ำตามันก็จะรื้นนิดนึงไม่อยากไม่
โอ้โหสูงมาก
อืม
อยากแบบร้องไห้อะไรเงี้ยแต่ความรู้สึกเรามันแบบเออคิดว่าแฟนคลับที่เนี่ยคือคิดว่าเขาอะรักเราที่แบบโอเคเราเป็นอาจจะเป็นแบบมิสแกรนด์หรืออาจจะเป็นแบบ คู่จิ้นหรือเปล่าหรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่พอทุกครั้งที่เราได้เจอเขาหรือการ meeting ต่างๆตั้งแต่สองคอนเสิร์ตที่ผ่านมา เรารู้สึกได้เลยว่าเขารักที่เราเป็นเราจริงๆว่าเขารู้รายละเอียดของเราทั้งสองคนอะ
อืม
ลึกถึงขนาดที่แบบว่ารู้ว่าเราชอบกินอะไร มีสร้อยที่เป็นรูปพ่อหนูมีของฝากให้ป้าแดงมีของฝากให้พี่แซมมีของฝากให้เกียวให้พะโล้
อืม ก็เป็นแฟนคลับอะเนาะ ใส่ใจศิลปิน
ให้นู่นนี่นั่นคือเรารู้สึกว่าเออเขาแบบใส่ใจแล้วก็รักที่พวกเราเป็นพวกเราจริง
แต่สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้คือไม่รู้นะในความรู้สึกเหมือนเขาไม่ได้มองเราเป็นคู่จิ้นอ่ะเขามองเราเป็นศิลปินที่แบบ เขาเรียกว่าเหมือนแบบว่าคือไม่ได้มองไปไม่ได้มองใน part ของการแบบต้องการ moment หรืออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมันสบายสบายใจที่จะแบบเนี่ยใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าไม่มีคนแซวเรา
ขนาดพี่ยัง
แล้วก็จะเห็นว่าตอนเราอยู่ที่เนี่ยเรารู้สึกว่าเราแบบปล่อยฟรีเราจะทำอะไรก็ทำจะ
อืม
เตะคอจะเตะกันต่อย
จะเตะคอ
เตะก้นเลย
เตะคอ
ใจเย็นๆนะ
กอดคอเลยไม่ไม่ไม่เตะคอกอดคอกันหรือว่าเล่นกันอะไรเงี้ยมันมากกว่ารู้สึกว่าเราปล่อยจอยเราสบายใจเรา
เตะคอ
feel free ที่จะที่จะเล่นกันที่นี่อะไรเงี้ย
อืม
อุ๊ย
เอา
เนาะ
เอาพี่ฟ้า
งงนิดนึง
เอายังไงนี่
ครั้งแรกแล้ว
เราเคยพูดพร้อมกันวะ
อืม
หนึ่งสองสามดี
เตรียมกันตั้งงั้น
เออไม่เตรียมด้วยจริงๆความรู้สึกอ่ะมันตื่นเต้นเนาะเราอ่ะจะมีปัญหาในเรื่องของการกินนิดนึง
อืมอืม
แต่การเป็นอยู่อ่ะหนูยังไงก็ได้
โอ้โห อาหารไทยตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
ใช่คือนั่นแหละค่อนข้างที่จะกลัวว่าแบบว่าเคยกินอาหารที่สนามบินแล้วมันเป็นอาหารที่ค่อนข้างที่จะแบบน้ำมันเยอะแล้วมันจะแบบ
อืม อืม
อืม
เราก็จำความรู้สึกนั้นเลยคือมันจะอาเจียนตลอดทั้งวันก็เลยแบบแต่โชคดีที่สปอนที่นี่แต่ละร้านเป็นอาหารไทยซึ่งเจ้าของร้านเขาก็จะอยากเจออิง
อื ม
ใช่ปลาร้ายังมี
ฟ้าชาล็อตอะไรเงี้ย
ๆสปอน
อาหารเผ็ดยัง
เออเราก็เลยแบบ
อืมมีสปอน
มี
สบายใจ
ให้
ได้สปอนมันก็ทางกินข้าว
อืม อุ้ย
อุ้ย
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
กินข้าวแล้วก็ยังหิวใหม่ได้
เราเพิ่งกินเมื่อกี้เลยนะเหมือนนั่งกินกับเขาเลยตอนเนี้ย
เมนูเดียวกันเลย โอ้โห
อือหือ
อือหือ
คือดังจนถึงขั้นแบบมีสปอนร้านอาหารต่างประเทศแล้วอ่ะแม่เขาดังมากนะ
ดูดิ
อุ้ย
เอ้า
มัน
เลดบู
มันทำไมเอ่ยทำไมถึงต้องรับทานอย่างนั้นเนาะ
โอ้โห กินอะไรวะ
มันต้องเจาะข้างๆเหรอ
ทำไมอ่ะ
หรือกระป๋องมันแตก
เออหรือกระป๋องแตก
ที่เราเอ่อตอนนี้เราอยู่ที่ซีแอตเทิลนะคะ อย่างที่บอกก็คือตอนนี้เรามาที่มันเหมือนแบบเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะคือ Pike Place Market นั่นเองนะคะถูกปะ Pike Pike
โอ้แล้วฝรั่งเขาเดินกันแบบไม่สนลูกใครสักคน
ว่ามีแบบผลไม้มีตลาดดอกไม้
คนข้างหลังอาจจะรู้ไว้ว่าถ่ายติดใคร
เนี่ย
นั่นน่ะสิ
Pike Pike Place Market โอเค
อ่าไปตลาดเหรอ
ใช่
ฟิลจะรู้จักบ้านเราปะ
เออน่าจะเป็นอะไรโอ้โหสวยมาก
อื ม
โอ้โห
คนมันจะสวยอะเนาะ
เขาดูสดใสมากเลยเนาะดูสดใสกว่าอยู่ไทยอ่ะ
อืม
จริง เหมือนได้ทำอะไรเต็มที่อ่ะ
เออแบบ feel joy ไง
ดูดี
สวยมาก
ชาลอตสวยมาก
แล้วเด่นมากด้วยชาลอตอ่ะ
จริง
อ๋อนี่มันเป็นคลับยืนรอจนจนมันแดงหมดแล้ว
อันนี้แฟนคลับเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยสวยอิงฟ้าสวย
ไม่รู้
หรือว่าทีม
มากเลย
ทีมงานมั้ง
งาน
ใช่แม้จะยืนติดกับจิ้งจกแต่ก็สวย นี่ค่ะตอนนี้เราขึ้นอยู่บน cable car นะคะที่เมืองซานฟรานซิสโกนะคะถือว่าเป็นเอ่อ signature ของที่นี่เลยถ้าใครมาที่นี่คือจะต้องขึ้นนะคะ
รอนานหน่อย
รอนานหน่อยแต่แต่รับรองว่า ได้บรรยากาศอ่ะคุ้มมากมองไปทางขวาสิคะ
เคยเห็นในหนังอ่ะ
เปิดเพลง
อันเนี้ย
นี่ไงมีพี่เขาแบบไอ้นี่ละ What's your name sir?
Oh, J J.
เจ เจ The very you live here
ทรง daddy เวอร์
โอเคนี่ไงเปิดเพลง
โอ้ประเทศเขาสวยมากเลยเนาะ
อืม เม็กซิโกเหรอหรืออะไรนะเมื่อกี้
หึ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้
ไม่ทำอะไร
ขับไอ้นี่ไงเคเบิล อ๋อเบรก
อ๋ออันนี้มันเป็นรางรถไฟเหรอ
มันใช้แรงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มันเป็นเคเบิล
เป็นไอ้นี่ไง รางเคเบิลปะ
เออมันเป็นราง
ทุกคนฝากชีวิตไว้ที่นี่
จะได้เบรกไหมพี่ฟ้าเอ้ย
นั่นน่ะดิ
เอ้ย
ถ้ารถไม่หยุดก็เพราะพี่ฟ้าเลยนะ
ถึงไหม เป็นคนดึง
โอ้แล้วเขาต้องดึงทั้งวันน่ะ
เรา
นี่ไงลูกเห็นไหม
ลึงใช้แรงเยอะด้วย
มันเป็นรางเคเบิล
เออ
อ่า เอาเอาอันนี้ดีกว่าอันนี้ง่ายกว่า
คนละ feel กับคอนเสิร์ตที่แบบที่เราที่เราเคยเล่นมาที่เมืองไทยอะไรเงี้ยมันคนละมันคนละ feel กันเลยรู้สึกว่าเราจะทำยังไง entertain เขายังไงให้เขาสนุกไปกับเราเพลงที่เราเอามาเขาจะโอเคไหมจะชอบไหมจะจะสนุกไปกับเราไหมอะไรเงี้ย
อุ้ยน่ารักมาก
กลัวเรื่องเดียว คือเรื่องของการสื่อสารภาษาที่เราไม่ได้แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ไม่ได้แม่นมากอย่างที่ทุกคนหลายๆคนอาจจะรู้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งทำให้เราขาดความมั่นใจไปนิดนึงแต่สำหรับที่แรกผมก็รู้สึกว่าเราก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเพราะว่าเป็น inter fan สำหรับร้านแรกเท่าที่เห็นนะคะมันก็เลยทำให้บรรยากาศมันแบบว่าสนุกขึ้นไปอีกในการม่วนจอยกับเพลงอะไรเงี้ยซึ่งเพลงไทยที่เราร้องเขาก็ inter fan ร้องไม่ได้หรอกแต่เขาช่วยจอยตลอดอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปแบบเพลงเจ้าถี่แรงหรือว่าเพลงง่ายเกินไปหรือว่าเพลงอะไรที่แบบเขาร้องตามได้เขาก็ช่วย support มันก็เลยทำให้เราแบบเฮ้ยจากที่เราไม่มีความมั่นใจความมั่นใจเรากลับมา ในการที่เราจะแบบเล่นที่เราพูดคุยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าที่แรกจะเป็นมินิคอนเสิร์ตเราใช้คำว่ามินิคอนเสิร์ตดีกว่า ก็ถือว่ามันเป็นความทรงจำ
อ๋อจัดในร้านอาหารเนาะ
อืม
ที่ดีหนึ่งอย่างที่ซีแอตเทิลเลยก็ว่าได้เป็นภาพความทรงจำที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยคนไทยอ่ะได้มาอยู่ตรงจุดเนี้ยมันไม่ใช่ว่าใครจะทำก็ได้มันอย่างที่
จริง
หลายๆร้านบอกก็คืออย่างอย่างที่แรกเขาก็
พี่ฟ้าจะร้องไห้เหรอ
พนักงานเขาบอกว่าอิงล็อตเป็นคู่แรกที่จัดมินิคอนเสิร์ตหรือจัดคอนเสิร์ตแล้ว
ปริ่ม
inter fan มาเยอะกว่าคนไทย
อืม
อืมขนลุกเลยอะ
อืม
ก็น่ารักสดใสขนาดนี้ใครจะไม่รักกันเนาะ
จริง
ดูดิ
ดูดิ
entertain สุด
เราร้องเพลงไทยด้วย
จริง
โอ้โห มีซ้อมทงซ้อมท่ากันมาด้วย
ต่าง
คนเต็มเลยอ่ะ
อืมคนเยอะมาก
จริง
ชอบลักยิ้มตรงแก้มเขาจังเลยมันดูแบบน่ารักมากอืม
เออกำลังจะพูดเลยมันเป็นเอกลักษณ์มากเลยเนาะ
เหมือนแมวเหมียวเลยอะ น่ารัก เขายังมีชีวิตกันอยู่ไหมตะลึงในความน่ารักกันดิ
กำลังกำลังแบบฟังเพลินๆเลยอ่ะ
แต่หนูว่าชาลอตร้องเพลงเก่งขึ้นมากๆเลย
ใช่ไหม
อืม
เออจากตอนที่ทำ Show Me Love อะเขายังพูดอยู่เลยว่าเขาแบบร้องเพลงไม่เก่ง
อืมอืม
อืม
อืม
เอาจบแล้ว
นะ
เอ้ากูกำลังฟังเพลินๆเลยเมื่อกี้กำลังแบบเคลิ้มตามเลย
เออ
อันนี้เหมือนตอนที่นี่เลยที่เขามา react เบื้องหลังอ่ะเขาก็มานั่งพูดถึงแบบอะไรที่ผ่านๆมาอะไรเงี้ย
อ่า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 ใช่ใช่ อืม
จริงๆน่าจะทำเป็น vlog แบบเดินเที่ยวไปด้วยกัน
แบบเห็นชีวิตประจำวันอะเนาะเวลาแบบไปไปอยู่ที่นู่น
เออ ตื่นแล้วจ้าอย่างเงี้ยเพราะว่าอยากเห็นเหมือนกันนะ
อ่าใช่
ใช่ไหมเพราะแบบเขาจะทำอะไรกันอยู่ที่นู่นไปไหน
เตรียมตรงเตรียมตัวก่อนนู่นนี่นั่น
อืม เฮ้ยแต่ก็ก็อย่างที่เขาพูดจริงนะส่วนแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะแบบว่าเขาถูกปฏิบัติเหมือนแบบ แบบเขาเรียกอะไรไอดอลเกาหลี ที่ถูกปฏิบัติหรือว่าแบบคนดังที่นู่นอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
อืม อืมอืม
ก็คือค่อนข้างที่จะ famous
เฟมา
เฟมัสเลย
ค่อนข้างที่จะ famous เลยอืมจอยเนาะจอยแทนเนาะ
อืม ซอย
โอ้แล้วก็แบบว่า ชอบตรงที่ชาลอตเขาพูดเหมือนกันนะที่บอกว่าเลยนะอยู่ที่นี่เขารู้สึกสบายใจอะเขาจะกอดคอจะแบบจะเตะกันจะต่อยกันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าได้เลยอะไรเงี้ยมันอิสระกว่าไง
อื ม อ่า อืม แต่เตะแต่เตะคอเลยนี่ก็
เข้าใจ แต่เตะคอไม่ได้พี่ฟ้าก็ช็อกอยู่
ก็น่ากลัวเหมือนกัน
ก็จริงนะชาลอตดูแบบดูมีความสุข
อื
ดูชอบที่
มากๆอ่ะเออ
ม
จะอยู่ที่นู่น
ใช่
ไม่หรอกด้วยความแบบว่าถ้าอยู่เนี่ยฐานแฟนคลับสองคนนี้เขาเยอะมากไง
ใช
ใช่
่
แม่ไป
แล้วไปไหนก็มีแต่คนมองแหละถึงจะไม่เข้าไม่กรูเข้ามามันก็จะเหมือนมีคนคอยจ้องมองตลอดเวลาเงี้ย
อื ม ใช่ มันก็ feel แบบว่าดาราดาราดังอ่ะ
ใช่อาจจะอึดอัด
เออมาเลยนะก็เงี้ยแหละคนดังต้องแลกกับความ
อืม
privacy เนาะ
ใช่
แต่แฟนคลับก็ก็ก็ถือว่าน่ารักนะก็ไปเจอกันข้างนอกเขาก็ให้ความ privacy เนาะ
อืม วิคลิปนี้เขาพูดภาษาอังกฤษหลายคำแล้วนะ
ใช่
เอา
มี privacy เออมี famous เออกูชื่นใจอ่ะ
ไม่นี่ไง นี่ไงให้มันเข้ากับนี่ไงแบบบอกไง
ชื่นใจหม่ามีมากเลยลูกสาว
น้องเก่ง
ให้เข้ากับเขาไง
เออ
เลิศชอบ
เออพี่ฟ้ายังบอกเลยว่าภาษาอังกฤษมันฝึกกันได้
จริง
ฉันว่าเขาแบบว่าที่พาอีฟ้าชาลอตไปรอบเนี้ยก็คือหนึ่งก็คือไปทำงานด้วยใช่ป่ะแล้วก็สองอ่ะน่าจะแบบอยากให้ไปพักผ่อน
อืม ไปพักใช่เห็นด้วย
อืม
เออเพราะว่าเหมือน ก่อนที่จะกลับไทยอ่ะเขาก็บอกว่ามีช่วงที่เขาสองคนแบบว่าพักเหมือนกันนะ
เป็น free time เนาะอืม
เออแบบไม่มีการถ่ายงานไม่มีการอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ดีนะเพราะว่าลุยงานหนักมาแบบ
ใช่
อืม
ใช่
มาราธอนกันมากอ่ะ
ฉันฉันคิดว่าทีมงานเขาอ่ะแบบจัดสรรเวลาให้สองคนนี้ได้ดีมากนะกับการที่แบบ
อืม
อืม
ว่าเออไปเที่ยวอ่ะอย่างน้อยอ่ะตกลงกันว่าอ่ะคุณถ่ายงานในฉันสองวัน
อืม
อ่า
อีกสองวันคุณก็พัก free time อะไรอย่างเงี้ยก็โอเค
อ่า อ่า
และอาจจะเพราะเป็นช่วงแบบเหมือน
นะ
ตอนนั้นยังได้รับตำแหน่งอยู่ไงยังยังถือ
อื
เออ
มงอยู่แล้วพอ
ม
เออ
อำลาไปแล้วก็อาจจะแบบว่าง
อ่า
มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
คือพักได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไหนจะเดินสายไหนจะแบบว่าอะไรถ่ายซีรีส์เอยใดอะไรอย่างงี้อีกอืม
ใช่ใช่ อืม อืมใช่ ออกรายกงรายการมากมาย
แต่ อี พีนี้ก็ถือว่าถ่ายไม่เยอะนะแบบแค่มา
ใช
อ๋อ
นั่งเล่าอะไร
่
อืม
ใช่ส่วนส่วนมากก็เป็นฟุตจาก อี พี หนึ่งซะส่วนเยอะ
ใช่
ซะส่วนเยอะว่ะ
ใช่
แต่
เออ
แต่ว่านี่ฉันสะลองสังเกตดูเหมือนกับเขาใช้โทรศัพท์มือถืออะ
ในการถ่ายใช่ไหม
ถ่ายแล้วก็เอามาเอาคลิป
อืม
อืม
มาต่อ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 
อ
เออ
ใส่กัน
ืม
อืม
ก็ถ่ายถ่ายกันเองเหรอเนอะแบบว่าง่ายๆเหมือนแบบเก็บภาพความทรงจำ
เออใช่ เออเอาจริงอันนี้มันเหมือนมันเหมือนไม่ใช่รายการอะมันเหมือนเป็นการแบบว่ามาประมวล
อืม เออ
ความประทับใจให้
อืม
ว่าไปอยู่นู่นเขาไปทำอะไรบ้างให้แฟนคลับทางนี้รู้ไงเออ
แฟนคลับดู เออ เออเพราะแฟนคลับคนนี้ก็แบบว่าอยากติดตามไง
ใช
อืม
บางทีมันติด่ตามแค่ในทวิตเตอร์มันก็แบบไม่หนำไงมันเห็นไม่ครบเออ
ไม่เห็นภาพอืม
แต่อิงลอดเอ้ยอิงลอดอะไรอะชาลอตชาลอตเหมือนเจ้าหญิงมาก
อ่า ใช
ต่อนยิ่งตอนที่เขาแบบอุ้มดอกไม้อะ
อื
สวย
สวย
ม
มากเนาะ
มา กนกทำผมสีนี้ก็
เป่ง
สวยสวยขึ้นไปอีก
อืมอืม
เปล่งประกาย
เป่ง <laughs>
เปล่งปลั่ง
เปล่งปลั่งเปล่งออร่าอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วไปเอาเห็นแฟนคลับมาเมนในคลิปที่แล้วเขาบอกว่าที่อิงฟ้ายังไม่ทำสีผมอ่ะเพราะว่าติดสัญญาอ่าแชมพู
อ่าเออ อ่า อ่าใช
อ๋
เออเ
่
อ
พราะว่าถ้าหมดสัญญาแล้วก็ไม่แน่ก็เราอาจจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของพี่ฟ้า
ใช
เอ่อจะแซ่บขนาดไหนอะแม่
อุ้ยผมดำยังแซ่บขนาดนี้แล้ว
มึงคิด โอ้คิดดูถ้าแบบสมมติว่าพี่ฟ้าผมแดงอะไรอย่างเงี้ยโอ้
จริง
โห
ไฟลุก
ผมทองอย่างเงี้ย
ผมทองก็สายฝอแบบจัด
ไฟลุก
สุดสูดสุดสูด
เต็มเลยนะ
นี่นี่ฉันว่าจะแบบพูดตอนที่เขาไปจ่ายตังค์อะฉันว่าอิงฟ้าเหมือนคนประเทศ
เทศประเทศนั้นใช่ไหม
ใช่ประเทศนั้นมากเลย แล้วเขาดูแบบสายฝ่อไปเลยอะกับการแต่ง
อืม
อืม
ตัวการแต่งหน้าเขาอะส่วยมาก
ใช แล้วเขาก็แอบแซบเนาะเห็นตอนที่ยืนกินมะม่วงไหม
โอ้ทำไมคนกินมะม่วงต้องแซ่บขนาดนั้นเอ่ย
โอ้โห
แซบแข่งกับพริกน้ำปลามั้งกูงแซบมาก
แล้วอยู่ประเทศไทยติดอะไรติดมะม่วง
ติดมะม่วง
อืม
ไปอยู่เมืองนอกก็ยังจะตามไปกินมะม่วงอีก
ติดมะม่วงอีกสาธุบุญที่มีมะม่วงให้พี่กูกิน
จริง
ใช่
โอ้ยตายละแล้วแล้วเออฉันก็ไปอ่านคอมเมนต์ด้วยนะมีแฟนคลับบอกว่าพี่ฟ้าแบบชอบกินมะม่วงจนถึงขั้นแบบว่าโดนสั่งห้ามกินช่วงถ่ายซีรีส์ใช่ไหม
ใช
อ่า
แล้วเขาก็ไป่แอบกระซิบบอกสูตร
บอกสูตร
อ่าใช
บอกสูตรจิ้ม
ใช่
่
จิ้มให้แฟนคลับทำมาให้
อ่า
ใช
เขาโอ้
เออ
่
ยน่ารักมากเลยเนาะ
เออ
ฉันฉันจำได้แล้วนะพริกหนึ่งช้อนชูรสนิดนึง
เออต้องใส่ชูรส
จริงเหรอ
เออใส่ชูรสด้วยแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงใส่เกลือ
ด้วย เป็นพริกเกลือลาวว่าฮะ
ใช่พริกเกลือลาว
โอ้ยกูอยากกินเลยกูแซ่บปากเลยตอนเนี้ยปลื้มใจแทนเนาะก็แบบเออก็เหมือนที่เขาพูดจริงว่าคนไทยอ่ะไปจัดคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตใดๆที่นู่นอ่ะแฟนคลับบางทีก็ยังเป็นแค่คนไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือแบบแฟนคลับอินเตอร์เยอะมาก
เออ อืม อื ม
อืม
แสดงว่าภาษามันแบบขวางกั้นอะไรใครไม่ได้เลย
ไม่ได้เพราะ
เราเราชอบเราชอบเขาตรงที่แบบว่าเขาบอกว่า เอ่อถึงแม้แบบว่าแฟนคลับที่ไปไปงานมีตของเขาอะถึงจะฟังเพลงที่เขาร้องไม่รู้เรื่องอะ
ภาษาเออ
แต่ก็พยายาม
แต่ก็เออ
อืม
จอยไป
อ่
แต่พยายามจอยแต่น่า
ด้วย
า
รักนะแฟนคลับแบบเนี้ย
น่ารัก
จริง
น่ารักมากเลย
คนร้องเพลงก็ชื่นใจ
เออ
ใช
เนอะ
อื่มเหมือนเราไปกรีดเกาหลีปะ ไม่เป็น feel นั้นปะ
กูว่าที่ไอ feel เกาหลีอะคือเราพยายามร้องตามเขาแต่อาจร้องผิดไงเขา
อ่าเราผิด
เออ
อาจจะเอ็นดูอีกแบบนึงเอ็นดูว่าอุ้ยออกเสียงผิดแต่ก็พยายามจอยแบบกูอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า อ่าแต่อันนี้คือเขา joy กันอยู่แล้วว่าทำอะไรมันก็เลยดู
ใช่
joy ไปหมดแล้วก็ชอบชอบอีกอย่างหนึ่งนะก็ชอบแบบว่าเออที่แบบชาลอตพูดว่าเออแบบแฟนคลับที่เนี่ยเขาชื่นชมเราในตำแหน่งแบบว่าศิลปินจริงๆเขาไม่ได้แบบเข้ามาเพื่อหวัง
ใช่ อืม
moment หรือใดๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
มันก็เลยแบบรู้สึกสบายใจที่จะ
ใช
อืม
อยู่ที่จะทำอะไรน่ารักจริงๆแฟนคลับคู่นี้ก็น่ารักอยู่แล้วทั้งไทยทั้งเทศอะเนาะ
่ใช่ อืม
ใช่ใช่
อืม
อืม
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้พวกเราเลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บายบาย